การสถาปนาสมเด็จพระบรมราชินีครั้งแรกในสยามวันที่25กุมภาพันธ์พุทธศักราช2468พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพิธีสถาปนาหม่อมเจ้าหญิงรำไพพันนี เป็นสมเด็จพระบรมราชินีพระราชพิธีบรมราชาพิเศษเป็นโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานเพื่อเฉลิมพระเกียรติยศองค์ประมุขในฐานะที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศโดยสมบูรณ์ทุกกระบวนการในพระราชพิธีมีความหมาย และแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันงดงามของชาติไทยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษเป็นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่เจแห่งพระบรมราชจัก,กรีวงศ์พระราชพิธีเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่สกุมภาพันธ์ถึงวันที่ส มีนาคมพุทธศักราช2468มีลำดับการพระราชพิธีดังนี้เตรียมการพระราชพิธีเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่3กุมภาพันธ์พุทธศักราช2468เป็นการจัดเตรียมตกแต่งสถานที่ต่างๆ ในการประกอบพระราชพิธีในพระมหามนเทียนรวมทั้งจัดโรงพระราชพิธีพราหม์ที่ข้างพระที่นั่งอม,มรินวินิจฉัยพระราชพิธีเบื้องต้นระหว่างวันที่21ถึง24กุมภาพันธ์พุทธศักราช2468 เป็นการเริ่มพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพระราชพิธีบรมราชาพิเศษมหาสุภมงคลพระเลิกสำหรับการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษตรงกับวันพระฤหัสบดีที่25กุมภาพันธ์พุทธศักราช2468เริ่มพระราชพิธีเวลา ก้นาฬิกา15นาทีพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องเต็มยศทหารเรือทรงสายสะพายนบพรัะราชวราพร์สเสด็จออกจากพระที่นั่งบรมพิมานเริ่มพระราชพิธีเวลา9นาฬิกา15นาทีพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเครื่องเต็มยศทหารเรือไปประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษณหมู่พระมหามนเทียนเวลา9.53นาฬิกา53มนาทีมหาสุภมงคลเลิกทรงเข้าพิธีสงน้ำพระมุรธาพิเศษพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปฐมบรมราชาองค์การ อันเป็นคำปฏิญญาในการขึ้นครองราชว่าดูก่อนพามบัดนี้เราทรงราชภาระครองแผ่นดินโดยธรรมสม่ำเสมอเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและสุขแห่งมหาชนเราแผ่ราชอาณาเหนือท่านทั้งหลายกับโภคสมบัติเป็นที่พึ่งจัดการปกครองรักษาป้องกัน อันเป็นธรรมสืบไปท่านทั้งหลายจงวางใจอยู่ตามสบายเทินพระราชพิธีเบื้องปลายโดยพระราชพิธีเสด็จมหาสมาคมและการสถาปนาสมเด็จพระบรมราชินีเป็นพระราชพิธีที่เพิ่มเติมขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่เจ็ พระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาหม่อมเจ้ารำไพพันนีพระวรวราชชายาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีพระบรมราชินี ถือเป็นพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมราชินีครั้งแรกในสยาม